สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับผักสวนครัวชนิดหนึ่งที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี และผักสวนครัวภายในสวนเล็กๆของผม นั่นก็คือต้นกะเพรานั่นเองครับ เชื่อว่าสำหรับท่านที่มีพื้นที่บริเวณบ้าน นับว่าต้นกะเพราเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับครัวของเราเลยนะครับ และแน่นอนว่าสำหรับคนที่ชอบกินผัดกะเพราอย่างผม จึงพลาดไม่ได้เลยที่จะนำต้นกะเพรามาปลูกไว้เหมือนกันครับ ก่อนที่จะปลูกเราจำเป็นจะต้องเตรียมพื้นที่ให้เหมาะสมก่อนนะครับ จากที่เราโรยปูนโดโลไมต์เพื่อปรับสภาพผิวดินแล้วทำการคลุกเคล้าดินให้เข้ากัน ภาพที่เห็นก่อนหน้านี้สามเดือน ผมได้มีการไถพรวนดินหนึ่งรอบแล้วนะครับ สภาพก่อนหน้านี้เต็มไปด้วยหินและดินเหนียวเป็นจำนวนมาก ปลูกอะไรก็ขึ้นยาก การเตรียมดินให้พร้อมจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ไม่งั้นเราจะเสียเวลาเปล่ากันครับ หลังจากที่เราพรวนดินหนึ่งรอบแล้ว เราจะเพิ่มถ่านที่เราเผาจากกิ่งไม้ในบริเวณสวน เพื่อช่วยรักษาความชื้น เพิ่มช่องว่างให้ดิน และเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อพืชครับ หลังจากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราจะทำการเพิ่มปุ๋ยหมักของเราอีกเล็กน้อย เพื่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ต้นกะเพราของเราจะได้รับธาตุอาหารอย่างเพียงพอต่อความต้องการของมัน และที่ขาดไม่ได้เลยคือปุ๋ยมูลไส้เดือนของเรานั่นเอง ส่วนใครที่มีปุ๋ยขี้วัวอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ทำการคลุกเคล้าดินให้เข้ากันอีกที หรือจะใส่ทั้งหมดก่อนแล้วค่อยคลุกเคล้ารวมกันทีเดียวก็ได้นะครับ เมื่อเราเตรียมหลุมพร้อมแล้วก็ให้นำต้นกะเพราของเราลงมาปลูกได้เลยครับ ต้นกะเพราที่เห็นนี้ผมได้มาจากศูนย์กสิกรรมมาบเอื้องจังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนั้นมีงานเทศกาลแจกพันไม้นานา ผมก็ได้มาหนึ่งต้นครับ อายุของต้นกะเพราที่เห็นนี้มีอายุประมาณสองเดือนแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็เอาลงหลุมได้เลยนะครับ จะเห็นว่าในหลุมนั้นยังคงมีเศษก้อนกรวดก้อนหินอยู่ ก็ทำการหยิบออกจะได้ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตของราก ที่เขาจะหาอาหารรอบๆในบริเวณนี้ครับ หลังจากนั้นเราจะกลบดิน ไม่จำเป็นต้องพิถีพิถันอย่างในคลิปก็ได้นะครับ ผมกำลังทำผมรู้สึกสนุกก็เลยตั้งใจเป็นพิเศษหน่อยครับ หลังจากนั้นก็คลุมด้วยเศษหญ้าแห้งที่เราได้ตัดทิ้งไว้ เศษหญ้าเหล่านี้มีประโยชน์มากครับ ผมจะตัดและตากแห้งทิ้งไว้เป็นประจำ พอถึงเวลาก็นำมาใช้เป็นประโยชน์ได้ ก็คือผู้ช่วยในการดูแลต้นไม้ของเรานะครับ หลังจากที่เราคลุมฟางหญ้าแล้ว เราจะขาดไม่ได้เลยนะครับ อีกหนึ่งตัวช่วย นั่นก็คือน้ำหมักมูลขี้วัวของเราที่จะเพิ่มธาตุไนโตรเจนนะครับ โดยอัตราส่วนที่ผมใช้น้ำหมักมูลวัวนั้น ก็ไม่ต้องกะเกณฑ์อะไรมันมากครับ เพราะว่าปุ๋ยมูลวัวนั้นมีค่าความเป็นกลาง ไม่ทำลายพืชแน่นอนครับ ผสมลงไปกับบัวรดน้ำและทำการรดได้เลยนะครับ ในรอบแรกเนี่ยให้ทำการรดน้ำให้ชุ่มหน่อยนะครับ ต้นไม้ของเราจะได้ไม่ชะงักจากการเจริญเติบโตนะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะมีต้นกะเพราไว้ใช้ยามเวลาเข้าครัว ไม่ต้องออกไปซื้อนอกบ้านครับ และนี่ก็คือกะเพราที่ผ่านมาอีกสองเดือนครึ่ง หลังจากที่เราได้ปลูกลงไป ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายครับ ผมใช้แค่น้ำหมักมูลวัวกับจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่ได้ผลิตเองขึ้นมาภายในสวนเท่านั้นครับ สวัสดีครับ